Black pen and aim, got bodies like.
เปิดตัวซิงเกิลล่าสุดของ BLACKPINK Pink Venom จากสตูดิโออัลบั้มที่สอง ที่ได้รับความสนใจอย่างสูงของพวกเธอ Born Pink การทัวร์รอบโลกที่เริ่มต้นในฤดูใบไม้ร่วงนี้ และการเปิดตัวการแสดงของวงในอเมริกาที่กำลังจะจัดขึ้นสำหรับงานประกาศรางวัล เอ็ม ที วี Video Music Award สองพันยี่สิบสอง ซึ่งLISAจะกลายเป็นดาราเคป๊อปหญิงเดี่ยวคนแรกของศูนย์กลางดนตรีและผู้ท้าชิงศิลปินเดี่ยวชาวเกาหลี LISA ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัล Best K-pop กลายเป็นศิลปินเดี่ยวเคป๊อปคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงในประวัติศาสตร์ดนตรี ซูเปอร์สตาร์ pop culture ระดับโลก แถมน้อง LISA ทำเงินให้บูการีถล่มเครื่องประดับของน้อง LISA ที่ใส่ใน เอ็ม วี ฉากนี้ นี่ นี้ LISA นี้สุดยอดจริงๆนะจะแต่งหล่อแต่งเท่แต่งสวยแต่งเซ็กซี่แต่งน่ารักแต่งหวานไปได้ทุกแนวเลย ไม่ใช่แค่หน้าตาหรือรูปร่างที่ส่ง inner ใดๆก็ได้หมด